สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 4 นะคะ Happy 4 of July วันนี้เป็นวันที่ 4 เป็นวันชาติของอเมริกานะคะ แล้วก็เก้าอี้ที่เห็นเนี่ยเขาจะเอาออกมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วนะคะ เป็นของคนที่อยู่แถวๆนี้ เขาจะนำมาจับจองไว้ดูพลุไฟที่จะจุดคืนนี้นะคะ และก็ที่เห็นนี้นะคะก็ประมาณ 6โมงกว่านะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูไอ้ตัวป่วนต้นไม้
ที่บ้านก็จะสั่งพิซซ่ามากิน
ไอ้
แล้วก็
นั่นเห็นไหม
ได้ยินเสียงหมูกรอบเงี้ยวๆก็ออกมาดู
นั่นกินอาหารอยู่ตรงนั้น
เจอเจ้าตัวนี้แหละค่ะที่บ้านนะคะ
นั่นคือไอ้ตัว
วันนี้นะคะ
มาแต่หัววันเลยวันเนี้ย Hey Hey raccoon Hey
It's not gonna run after you and attack you. I hope not. No, do not, no, sweetie, do not. Do not. Just let him do what he's doing. He'll pop his head up.
Look at me. ว้า He eat bread.
You gotta call him a trash panda. Trash panda.
Trash panda. Cute one.
Trash panda.
But I don't like you. Sorry, I don't like him.
Stop. Enough. Stop.
Hey, hey, hey. Ah, oh, he's scared. He ran away. He ran away. เอาไปไหนแล้วล่ะ Where he at? Oh, he jumped.
They climbing up the tree?
Yeah. He climbed up to the
Pear tree?
pear tree. เอาไปละ กูละ กูเวละ เออเข้าป่าไปละ ไอตัวป่วน ไอตัวป่วนเข้าป่าไปละ เห็นไหมอะไรตะคุ่มตะคุ่ม
I think that's a, that might be an old trash panda. I don't think he's
ตะคุ่มตะคุ่ม
และที่ได้ยินเสียงนั่นนะคะ คือพลุไฟเขาก็จุดกันแล้วนะคะ เพราะตอนนี้6โมงกว่าแล้ว ก็จะจุดไปเรื่อยๆ แล้วก็สงสัยเจ้าแรคคูนนี่คือจะเหมือนตื่นเสียงหรืออะไรสักอย่างนะคะ ก็จะหาออกมาหากินเพิ่งจะนี่แหละค่ะ ก็เห็นไม่บ่อยที่ออกมาตอนกลางวันนี้นะคะ สำหรับที่บ้านเรานะคะก็คือจะเป็นครอบครัวแล้วก็ญาติๆนะคะสั่งพิซซ่ามากินกัน แล้วก็พอสั่งพิซซ่ามากินกันเสร็จ วันนี้นะคะก็คือช่วงนี้มันหน้าร้อนใช่ไหม อาทิตย์ตกดินตอน สามทุ่มครึ่ง นะคะพอ สามทุ่มครึ่ง เสร็จ ตรงที่เขาจัดประจำทุกปีนะคะสถานที่ใหญ่ๆตรงเนี้ยที่เขาจัดประจำทุกปีพอตะวันตกดิน สามทุ่มครึ่ง เขาก็เริ่มจุดพลุกันเลยนะคะเฉลิมฉลองกันเลย ก็คือตรงที่ ตอนช่วง คลิปต้นคลิปนะคะที่มีเก้าอี้ไป จองเขาจะไปจับจองแต่เช้าเลยนะคะ แล้วทีนี้พอช่วง สามทุ่มครึ่ง เขาก็เริ่มจุดพอจุดเสร็จพวกเรานี่ก็จะมีเก้าอี้นั่งดูหลังบ้านนั่นแหละค่ะก็ประจำทุกปีนะคะนั่งดูหลังบ้านไม่ต้องไปจองกับเขาข้างนอกนะคะ พอ หลังจากดูเสร็จก็คือพอเขาหยุดจุดใช่ไหมคะเราก็จะไป ขับรถไปแล้วก็ไปจุดที่บ้านของญาตินะคะเพราะว่าเขาสถานที่มันจะไม่มีรถอะไรผ่านเยอะนะคะก็นี่แหละค่ะจุดกันแบบนี้ก็จะเป็นอเมริกัน ชนที่เขาเฉลิมฉลองกันนะคะ แล้วก็ สำหรับการจุดแบบนี้นะคะพอเขาจุดเสร็จแล้วนะคะคือก่อนจะจุดเนี่ยเขาต้องเตรียมถังใส่น้ำมาด้วยนะสำหรับ เวลาจุดมันก็จะมีกระบอกมีอะไรที่แบบ จุดเสร็จแล้วเขาก็จะเอามาจุ่มในน้ำเพื่อให้ดับไฟอะไรสนิทนะคะหลังจากเล่นเสร็จ ก็คือมีการกวาดถนนกวาดอะไรให้เรียบร้อยนะคะแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าอเมริกันทุกคนเขาจะมีความรับผิดชอบแบบนี้ทุกคนนะ ก็คืออย่างบ้านเราเนี่ยตอนเช้า ขับรถออกไป ตรงนั้นคือเด็กวัยรุ่นเขาเล่นเขาก็จะมีแบบเศษกระดาษเศษอะไรเยอะแยะเขาไม่ได้ทำความสะอาดนะก็เหมือนกับทุกที่แหละก็เหมือนคนไทยแหละคนที่มีความรับผิดชอบก็มีคนที่ไม่มีความรับผิดชอบก็มีนะคะไม่ว่าชาติไหนแหละ ก็ นี่แหละค่ะสำหรับ4 of July ของเราวันนี้นะคะก็ทำอะไรหลายอย่างนะคะเก็บภาพไว้ แต่ตอนที่เขาจุดตอน สามทุ่มครึ่ง นะคะไม่ได้เก็บภาพลืมเก็บภาพนะคะก็เก็บภาพมาให้ดูแบบนี้กันก็ขอให้ทุกคนทุกท่านมีความสุขมากๆไม่ว่าชาติไหนนะคะ คลิปไม่ค่อยมีลงค่ะแต่ก็คือได้อะไรมาก็จะเอามาให้ลงเรื่อยๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ
โอ้
Glad the last one wasn't a boom.
Rob.
That's all four. Sorry.
Ooh.
That wasn't bad.